สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำบั๊กนั่นเอง ไม่รู้จักใช่ไหม การ ที่ ไปก็ไม่มีไม่2020พูดต้นกิน2022เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวต้องติดอีก4ตาเดี๋ยวดูเรื่อยๆนะดูเรื่อย ดูเรื่อยเลย นะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยก่อนนะ เนี่ยเห็นนี่ไหมปืน G36 มันคือวิธีการทำบั๊กเลย นี่คือสาเหตุต้นคลิป ที่กูมาถ่ายนี่ ฉายาขี้หมา มึงอย่ามาก๊อปกู เหี้ยถ้าเกิดกูก๊อป กูไปเอาลงคลิปอ่ะ กูจะโกรธมึงมาก ถ้าเกิดมึงก๊อปกูไปลงคลิปอ่ะกูจะโกรธมึงมากรออีกตานึงรออีกตานึง เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำบั๊กดู โอ้ยหัวแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงก็ไม่แพ้ระยะย่อแพ้ระยะเลย นี่นะครับซื้อปืนนี้เลย ปึ๊บ ต่อไปก็ต้องกดที่คำว่าระยะนี่นะครับคือวิธีการทำบั๊กนี่ดูฝั่งนั้นมันจะไม่ได้ปืนนะฝั่งนั้นมันจะไม่ได้ปืนเลย จริง เนี่ยฝั่งเนี้ยมันไม่มีปืนเลยเห็นไหมเห็นไหม ยิงเลยยิงเลยยิงเลยนี่ ทำระยะแล้ว โอ้ย แหกไปดีครับหัวแหกไปดีแล้วมันก็จะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างคือฝั่งเราก็จะไม่ได้ปืนเหมือนกันน่ะ เราจะต่อยแม่ง อ้าวกดออกจากเกมเฉยเลย ชนะแล้ว เดี๋ยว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  จะำหรับคลิปนี้ ก็จบกันไปแล้วแค่นั้น แค่3 นาทีแค่นั้นเอง โคตรน้อย นี่คือวิธีการทำบั๊ก2021 ไม่22ติพูดตนติดปากเลยนี่ บ๊ายบายและนี่คือชื่อช่องผม ชื่อช่องผม อันนี้นี่คือชื่อช่องผม นี่นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูโคตรสว่างเลยอ่ะโอ้ยแสบตาว่ะ นี่ครับ โอ้ยใครชวนมาก็ไม่รู้ อ่ะ มึงอย่ามาชวนกูดินะ ถ้าดีว่าคนมา อยากเล่นกับเราเยอะนี่นะครับคือชื่อช่องผม นี่ไงนี่คือชื่อช่องผมนี่คือเพื่อน โอเค